สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องกล้อง IP นะครับ IP Camera ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคา 819 บาทรวมส่ง พอดีกะว่าคิดว่าจะมาใช้ที่สวนนะครับไว้ส่งไว้ดูระบบน้ำก็ไว้ดูความปลอดภัยที่สวน Wi-Fi Smart Camera ตัวนี้สั่งพร้อม Memory 64 จิกนะครับ ในราคา 819 บาทรวมส่ง ผมจะมาใช้กับตัวปล่อย Wi-Fi ตัว ที่ผมรีวิวครั้งล่าสุดนะครับ ที่ จะเอาไปตั้งไว้ที่สวนแล้วก็เอากล้องไปใช้ ครับ ก็เลยจะมาลองเซตค่าดู มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีวิธีการใช้งาน ภาษาอังกฤษล้วนไม่มีภาษาอื่นไม่มีภาษาไทยนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ เสียบไฟบ้าน เสียบตัวกล้อง เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 200 มิลลิแอมป์นะครับ แปลงจาก 220 AC เป็น 12 โวลต์ 200 มิลลิแอมป์ ก็น่าจะใช้กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ได้นะครับ เพราะว่า กะว่าจะไปใช้กับโซลาร์เซลล์ อันนี้ไฟเข้า อันนี้เป็นแลน เราติดตั้งก็ติดตั้งเข้ากับผนังแบบนี้ น่าจะติดตั้งเข้าอย่างนี้ ยึดน็อต 4 ตัว แล้วก็ให้กล้อง หมุนได้ 360 องศา มีน็อตยึดมาให้ แล้วก็ Memory Card 64 กิก โอเค มาลองดูทำตามคู่มือก่อนนะ อันดับแรกดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ แอปชื่อว่า IC แล้วก็ C IC Pro ติดตั้งยอมรับ รอสักครู่ Open IC choose login picture 1 If you don't have username please register first ถ้าไม่มี username ให้ลงทะเบียนก่อน หลังจากนั้นคลิกบวก แล้วก็คลิก Add Device แล้วก็ใส่ Password ของ Wi-Fi แล้วก็ Confirm หลังจากได้ยินเสียงกล้องพูดว่า Connect successfully you enter set password then confirm after confirm โอเค เดี๋ยวลองทำดู รอแอปติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว เปิด เดี๋ยวเสียบปลั๊กของตัวกล้องก่อนนะครับ เสียบแล้ว อันนี้มา I have read
System starting up.
อ้าว บอกว่า system starting up
Wait to be configured.
Set Self permission more setting อ๋อ ให้อนุญาต permission ก่อนนะครับ permission management มา on มาแอป IC Pro แล้วก็กดอนุญาตให้มันใช้อะครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน ก็ตอนนี้แสดงว่าแอปนี้อนุญาตหมดแล้ว พวกถ่ายภาพบันทึกเสียง ตำแหน่งอะไรพวกนี้ครับ อนุญาตเสร็จแล้วเนาะ คราวนี้ เรายังไม่มีบัญชีผู้ใช้ เราก็ต้อง ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนก็ใส่อีเมลเรานะครับ ของผมเป็น ก็กดคำว่ารับรหัสยืนยัน อ้าว ต้องใส่ชื่อผู้ใช้โทษที S I S รหัสผ่านนะครับ ก็ใส่เป็นรหัสเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด โอเค ใส่เข้าไปรับรหัสยืนยันนะครับ ส่งรหัสยืนยันมาที่อีเมลนะครับ เราก็ต้องไปเข้าอีเมลของเรา ต้องไปเข้าอีเมลนะครับ พอดีตัวนี้ผมใส่อีเมลผิดนะครับ เขาส่งอีเมลไปที่ตรงนี้ เอาใหม่ ลงทะเบียนใหม่นะครับ ใส่อีเมลให้มันถูกนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ผิดไป gmail.com นะครับ กดคำว่ารับรหัสผ่าน อันนี้รหัสผ่านก็จะส่งไปที่อีเมลของเราตัวเนี้ยครับ เข้าไปเช็ครหัสผ่านได้เลยนะครับ โอเค ผมได้รหัสผ่านมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ใส่รหัสยืนยันนะครับ ของผมเป็น 4778 ก็กดคำว่าลงทะเบียน มาแล้วนะครับ ก็กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะครับ เซต ไอ้นี่กดนะครับ ตกลงนะครับ เปิดใช้งาน กลับไป คราวนี้ตามคู่มือเขาบอกให้กดบวกนะครับ เริ่มติดตั้งกล้อง ตอนนี้เขาบอกว่าให้ได้ยินเสียงกล้อง แต่ว่าผมยังไม่ได้ยินเสียงกล้องพูดอะไรเลย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ขอถอดเสียบปลั๊กใหม่
System starting up. Wait to be configured.
มันบอกว่า wait to be config ให้คลิกด้านล่างขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเค ไม่ละ อันนี้คือ Wi-Fi ของผมนะครับ รหัสผ่านผมก็จะใส่รหัสผ่านที่จะเข้า Wi-Fi นะครับ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อย ก็ยืนยัน In order improve facility please choose network before โอเค ยืนยัน
Connecting. Please wait.
โอเค มันบอกว่าติดเชื่อมต่อแล้ว รอแป๊บหนึ่ง มันว่าอย่างนี้ อ๋อ นี่ป่ะ มันให้กดตรงนี้ มันบอกแล้วมันต้องกดตรงข้างบนนะครับ แล้วก็บอกว่าโชว์ QR code ในโทรศัพท์ไว้หน้ากล้องให้ระยะ 20-30 เซน รอกล้องสแกน อ๋อ อ้าว คลิกที่นี่ รออีกครั้งก่อน นี่ ต้องกด เมื่อกี้ไม่ต้องรอนะครับ ต้องกดตรงข้างบน แล้วก็ใ
Wrong password. Please reconfigure.
ห้อยู่ตรงกล้องนะครับ เดี๋ยว เอานี้ออก
Wait to be configured.
เอามาตั้งตรงหน้ากล้องนะครับ
Connecting. Please wait.
นี่ครับ บอกว่า 20-30 เซน โอเคนะครับ มันก็จะ ขึ้นมาหน้านี้ให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ต้องใส่รหัสผ่านของกล้องนะครับ ผมก็จะใส่รหัสของผมเองนะ ยืนยันนะครับ ใส่รหัสผ่านแล้วก็กดเข้าไป เสร็จแล้ว ก็ตั้งชื่อกล้องที่กำหนดนะครับ เราจะใช้ชื่อว่าอะไร ปั๊มน้ำของผมจะไปใส่กับปั๊มน้ำก็จะใช้คำว่าปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ กดบันทึกนะครับ ถ้าเกิด ต้องการที่จะแอดกล้องอีกก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ วันนี้ก็ บอกแล้วนะครับ ลองกด play ดู ปึ๊บตอนนี้เห็นละ นี่ครับ หันหน้ากล้องเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่หน้าผมเอง นะครับ วิธีการใช้ หมุนกล้องดู มันหมุนได้ไหม อ๋อ นี่วิธีการหมุนก็กดตรงนี้ให้มันหมุนเลยครับ เนี่ย หมุนละ โอเคนะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้ สรุปก็คือตอนขั้นแรกนะครับ ก็ลงแอปเสร็จ สมัคร <coughs> รหัสผ่านนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็เข้ามาที่แอป ก็กดเครื่องหมายบวกเพิ่มกล้อง เพิ่มกล้องเสร็จก็สแกน QR code นะครับ แล้วก็ได้หน้าจอนี้เรียบร้อยนะครับ โอเค ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะเอากล้องตัวนี้ไปใช้ที่สวนนะครับ ถ้ามีความคืบหน้ายังไง ใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับ วันนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ